สวัสดีครับวันนี้ผมอยู่กับช่อง ToomtamXII นะครับ วันนี้เราจะมาสำรวจกันอีกแล้วนะครับ ก็คือ แม่น้ำแม่กลองครับ ที่เส้นผ่านที่ที่เส้นทางที่ไหลผ่านของแม่น้ำแม่กลองนะครับ มีจุดสูงสุดอยู่ตรงไหนนะครับ แล้วก็จุดที่บรรจบกันไหลผ่านตรงไหนนะครับ เดี๋ยวผมจะไปพาพาไปดูกันนะครับผมมามาเริ่มกันเลย ลืมบอกไปนะครับ แล้วอย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับอ่ะต่อไปก็มาเริ่มกันเลย เดี๋ยวจะหาที่แบบ อันนี้อันนี้น่าจะไปไหนเนี่ยเออไปไหนวะ จะหาแม่น้ำประจบกันตรงไหนมาหาก่อนเลย แม่น้ำแม่น้ำประจบที่ที่ตำบลปากปากปากแพรกครับ ปากแพรกก็คือจังหวัดที่อยู่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับผมอ่ะหาดูว่าจุดเชื่อมกันอยู่ตรงไหนนะครับ ของแม่น้ำแม่กลอง อันนี้อะไรเนี่ย อันนี้ไม่แน่ใจ เราต้องหาไปเรื่อยๆนะครับ ก็หาหาการให้เจอเนาะว่าไอ้ที่มาของตำบลปากแพรกไหน อันนี้ที่ไหนเนี่ยอ๋อบ้านโป่งแล้วใช่ไหมเนี่ยกูจะไปอีเส้นกาญจนบุรี แม่น้ำแม่กลอง อันนี้ผมจะมาหาจุดเชื่อมก่อนนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวจะไปดูพร้อมกันเลยอืมนี่ไหนวะเนี่ยผมเชื่อมอยู่ตำบลหนึ่งนะครับ ชื่อตำบลปากแพรกนะครับ อ่ะอ่ะอันนี้ก็ถึงจังหวัดอะไรเนี่ยวัดท่าตะเคออันนี้อยู่จังหวัดอะไรก็ไม่รู้นะครับ น่าจะเป็นกาญจนบุรี อันนี้ไม่รู้ใช่เปล่านะครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจ สองบ้านสอนพี่น้องเหรอ ไม่น่าใช่มั้ง ตรงนี้ป่ะ ใช่ตรงนี้ป่ะ มาดูดิ ตรงนี้น่าจะเป็น เออ ตรงนี้ใช่ป่าวะ แม่น้ำ ตำบลท่าม่วงอ่ะ อันนี้ผมจะหา จะหาตำบลปากแพรก อันนี้อะไรเนี่ย ทะเลเหรอ อ้าว ไม่ใช่ อ่ะ ลงไปดูดิว่ามีอะไร เหมือนน่าจะเป็น นาเกลือเปล่า อันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับ หรือเป็นทะเล อันนี้ผมมองไม่ออกนะ ขอโทษด้วย อ้าว สุพรรณแล้วเหรอ จะหาตำบลปากแพรกให้เจอไง อ้าว ไม่ใช่เนี่ยนะ มันเป็น มันเป็นอะไรอ่ะ บึงเล็กๆอ่ะ เริ่มหลงแล้ว เริ่มหลงแล้ว อยู่ไหนก็ไม่รู้ อ่ะ หาไปเรื่อยๆ เออ ใช่ตรงนี้ป่ะ ไม่แน่ใจ ตรง ไอ้ตรงนู้นน่าจะเป็น เป็นช่องแคบๆเนาะ วัดบ้านทอง หาดทราย วัดบ้านทอง อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าจังหวัดกาญจนบุรีมีทะเลด้วยเหรอ นะครับ ลงไปดูดิ ว่ามีจริงป่ะ มันน่าจะเป็นแม่น้ำ เหมือนน่าจะมีหาดทรายไงที่จะกาญจนบุรีอ่ะ อันนี้ตำบลท่าม่วงนะ อันนี้ผมมาอยู่ ถึงกาญจนบุรีแล้วเนาะ อันนี้แม่ อันนี้แม่น้ำแควใหญ่ เหมือนผมคิดว่าเหมือนใกล้จะถึงแล้วล่ะ แม่ อันนี้แม่น้ำแควใหญ่ อันนี้ตรงนี้น่าเป็น ทาง ทาง อันนั้นเป็นทางแคบด้วยนะครับ ของแม่น้ำนะครับผม ผมจะหาจุด เริ่มต้นไม่เจอนะครับ ผมขออนุญาตพิมพ์แล้วกัน แม่น้ำแม่กลองตำบลปากแพรก แม่อันนี้ผมไม่รู้ว่ามันมีเปล่านะครับ อ่ะ ลองเซิร์ชไปดู อ้าว ถ้าที่ผมหามันก็เลยแล้วน่ะ ไม่รู้ใช่ป่ะนะ นี่ไงไง เขาบอกว่า จุดบรรจบที่ ตำบลหนึ่งอะ ตำบลปากแพรก เดี๋ยว เดี๋ยวลองวาร์ปไปดูดิ เดี๋ยววาร์ปไปดู เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ใช่ป่ะนะ ใช่ใช่ใช่ ขอให้ใช่เถอะ จุดเชื่อมของแม่น้ำปากแพรก อ้าว ใช่ด้วย ใช่ใช่ จริงด้วย แม่น้ำปากแพรก ขอขอบคุณภาพ คุณ อะไรล่ะ คุณรังศักดิ์นะครับผม ขอขอบคุณมากนะครับ ที่ ถ่ายภาพนี้มานะครับ อันนี้เราอยู่ยืนตรงไหนเนี่ย น่าจะเป็น อันนี้ผมได้ยินจุด ไม่แน่ใจ น่าจะเป็นรีสอร์ทต่อ อันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับ น่าจะใช่ด้วยนะ น่าจะเป็นรีสอร์ท ของกาญจนบุรีนะครับ ของตำบลปากแพรก ปากแพรกก็ อยู่กาญจนบุรีเหมือนกัน ไม่อยู่ตรงนี้แหละ ไม่ไกลเท่าไหร่อ่ะ คือเชื่อว่าคือ ผมหาจุดบรรจบไหลผ่านเจอแล้ว มันจะไหลผ่านที่ จังหวัดอะไรบ้าง มีกาญจนบุรี ราชบุรี แล้วก็สมุทรสงครามนะครับ น่าจะมีอยู่สามจังหวัดนะครับ อ่ะ อันนี้ผมจะมาหา ที่เดิม จะหาคำว่า แม่น้ำแม่กลองสมุทรสงคราม ผมขออนุญาตหานะ เพื่อไม่ให้เสียเวลา กับท่านผู้ชมนะครับผม แม่น้ำแม่กลอง แม่น้ำแม่กลอง อ่ะ เดี๋ยวจะไปที่ตรงนี้แล้วกัน ที่ไหนดี เดี๋ยวเราจะมาวาร์ปที่ดอนหอยหลอดแล้วกันนะครับ เพื่อจะมา ตรงนี้เป็นอ่าวไทยนะครับ อันนี้จุดเชื่อมสูงสุดคือของ อยู่นี้ก็ใกล้จะเปิดประเทศแล้วนะ ภายในเดือนพฤศจิกายนนะครับ อันนี้เป็นอ่าวไทยนะครับ ของจังหวัดสมุทรสงครามนะครับ อ่ะ อาจจะดูไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ ถือว่ามันก็ชัดอยู่ เดี๋ยวเรามาวาร์ปตรงนี้ เดี๋ยวมาวาร์ปตรงนี้ มันจะชัด เออ นั่นแหละ ใช่ใช่ จุดตรงนี้แหละ ใช่ ตรงนี้เป็นอ่าวไทยนะครับ ของแม่น้ำสงครามนะ ตรงนี้จะเป็นที่สถานที่ท่องเที่ยวด้วยนะ ที่ไว้สำหรับชมวิวยามอากาศของแม่น้ำอ่าวไทย เอ้ย อ่าวไทยนะครับ คือเราไม่สามารถเข้าไปข้างในได้ เพราะว่าขอโทษด้วยที่เข้าไปไม่ได้จริงๆ ผมจำได้ว่าผมเคยขับรถ ผมเคยนั่ง นั่งเข้าไปดอนหอยหลอดด้วยนะครับ มันมีวิวที่สวยมากครับของอ่าวไทยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวจะหาจุดต่อไปนะครับ ก็เป็นทางเชื่อมของแม่น้ำแม่กลองอีกเส้นหนึ่งเนาะ อยู่จังหวัดสมุทรสงครามนะ สูงสุดน่าอยู่อ่าวไทย อันนี้ผมหาจุดสูงสุดเจอแล้วนะครับ อันนี้ก็ผมจะมาหาจุดที่ จะหาจุดเชื่อมแม่น้ำเนาะ นี่ไงนี่ไง ชัดต่อไปเนี่ย อันนี้ อันนี้เราจะมายืนจุดอยู่ที่สะพานสมเด็จพระพุทธนารายณ์ พระพุทธเลิศนภาลัยนะครับ ตรงนี้จะมีเรือประมงอยู่นะครับ จะมาทำหน้าที่จับกุ้งหอยปูปลานะ อ่ะ อันนี้จุดเชื่อม อันนี้จุดสูงสุดของแม่น้ำแม่กลองนะครับ ก็คือนี่แหละครับ จริงๆนะครับ อันนี้ผมหาศูนย์ศูนย์ถึงจุดเจอแล้วนะ ตอนนี้ผมจะมาหา ศูนย์ถึงจุดอยู่ไหนนะ จุดสูงสุดน่าจะเป็น อ่าวไทย หรือเปล่าไม่แน่ใจ กลัว กลัว กลัวข้อมูลจะผิดพลาดด้วยนะ อ้าว ทำไมไม่เห็นมีอ่ะ แม่น้ำแม่กลองก็ อันนี้แม่น้ำอะไรก็ไม่รู้นะ แม่น้ำแม่กลอง ขอหาก่อน โอเค เหมือนน่าจะหมดแล้วนะครับ สำหรับแม่น้ำแม่กลองนะครับ ก็ จบเพียงแค่นี้แหละนะ ขอไป จุด อ่า เริ่มต้นก่อน เอ้ย จุดจบตรงไหนดี เอาตรง เอาที่แบบสวยๆงามแล้วกัน อ่ะ ผมจะมายืนอยู่ข้างใน อยู่ข้างในสถานที่ เอา เอาอยู่ตรงนี้เฉย คืออะไร โอเค เข้าข้างในได้เฉย โอ้ ทีแรกก็นึกว่าเข้าไป เข้าไปข้างในไม่ได้ ผมก็ งงกันว่า ว่ามันจะเข้าไปได้ไหมนะครับ อ่า เดี๋ยวเรา พาไปดู นอกเรื่องนิดนึง จะจบคลิปแล้ว ตรงนี้น่าจะเป็น ที่ อะไร ก็ตรงนี้น่าจะเป็นที่ไหว้สักการะ กรมสมเด็จหลวงชุมพรนะครับ ก็ ถ้าใคร มาเที่ยวได้ก็ มากราบ นมัสการได้เลยนะครับ อ่ะ สำหรับคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด กดแชร์แล้วก็กดติดตามกันด้วยนะครับ แล้วก็กดกระดิ่ง เพื่อจะมีคลิปใหม่ ของผมทุกวันนะครับ สำหรับคลิปนี้ ผมลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ